สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะฮะในบาร์นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Shank 2 ออกเสียงถูกนะ โอเค ก็เห็นว่ามันลดนะฮะ ใน Steam ก็เลยสอยมาก่อน ก็ไม่เคยเล่นภาคแรกเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวลองดู ก็ผมใช้จอยเล่นนะครับ setting control ไม่มีอะไร โอเค เสียง เสียงดังไปไหม เปิดให้สักหน่อยก็ได้ เคลียร์ให้หมดนะฮะ เพื่อให้ชัวร์ว่าเริ่มเล่นไง ไปไหนวะ เฮ้ยเพลงดังไปป่ะ เปิดเบอร์ 1ไว้พอละ มันเริ่มเล่นยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ ไม่ใช่ โอเค อะไรวะ normal กับ hard normal กันดีกว่า ไม่เคยเล่นเลย อ้าว แล้วมึง ไอ้นี่ทำไม ให้เลือกมีด อะไรอีกอะ มีด อะไร ผมมีระเบิด โมโนทอป อะไรดี โมโนทอปดีกว่า อ้าว เลือกอะไรไม่ได้ โอ้ เริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ มีรถคันนึง กำลังไปไหนเอ่ย กินเหล้า ลูกเมียข้า เขาคิดถึงเจ้านะ เกิดอะไรขึ้น
Take my money. This is all I have.
เอาตังค์ฉันไป อย่าทำอะไรฉันเลย มันเดินมาหาใคร เดินมาหากูแน่เลย ไอ้เหี้ย นั่นไง เอาแล้ว
Look at this clown.
อะไรวะ มันพูดเบามากเลย ตบหน้าทิ้ง เอื้อ โอ้ ฟันมือขาดเลยเว้ย อ๋อ น่าจะเป็นเกมไอ้นี่บูบูแน่เลย
Oh man,
กด X
I'm gonna need backup.
Why me?
กดอะไรอีก X กระโดด ปามีด อันนี้อะไร ฟันดาบ อันนี้มีสั้น อันนี้ดาบ อันนี้กระโดด อันนี้ระเบิด อ๋อ ระเบิด อ๋อ โมโนทอฟ อันนี้อะไร อันนี้โดด อันนี้กิ้ง โอเค อะไรอีก มีอะไรอีก โอเคโดดได้
There he is.
ทำอย่างเดียวครับไม่สนที่อะไรทั้งนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
You cheated! Who the hell is that?
What is that? เกิดที่อะไรขึ้นนี่ไง ตายไปซะ โอ้โห โคตรโหด ลุกขึ้นมา โอ้ย มันอาจจะดูภาพกระตุกกระตุกนิดนึงนะ
Who is this guy?
เอือโอ้โหโคตรโหด ยังไม่ตายนี่ว่ะ เฮ้ย นี่อะไรวะให้เก็บอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้โห อะไรเนี่ย คอมโบมันกดไงบ้างวะ เอ้ยเอ้ย อ้าว achievement unlock เฉย อะไรอ่ะ ไว้บอส รูทอะไรวะ ยาว มันคืออะไรวะเมื่อกี้ เอาช่างแม่ง เราต้องไปไหนต่อ เกมมุมมองแบบ
Try and cut this.
2มิติกึ่ง3นะฮะ
Look at this.
เอ้ยเอ้ย
Who the hell is that?
ต้องเคลียร์ลูกกระต๊อกก่อน เฮ้ย เอ้ย โอ้โดนแล้วไง โอ้โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โอ้โอ้ไม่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  เอาเว้ยรอดแล้วอันนี้อะไร
Come and get me.
เอ้ยเอ้ย อะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ยใช้อะไร มันใช้ยังไงวะ อ๋อฟาด อ๋อใช้แทนดาบอ๋ออ๋ออ๋อไม่เอาดีกว่าใช้ดาบอย่างเดียวเลย โอเค กระพริบกระพริบอย่างนี้ให้กูกดระเบิดเหรอ อะไรวะ กด B ปาดาบ อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปืน ยิงถังดิ เออ นี่ไง โล่ไปหนึ่งดอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา ว่าเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น่าจะให้โดดข้าม เออ โอเค เอ้ย เลย เอาไม่เลย
Look at this clown.
โอ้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  มันจะต้องโดนด้วยป่าวะ อู้อู้อู้ อู้เยอะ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 ไม่ไม่เออ โอเค เอื้อ อุ๊โดนแล้ว ทำไมกูกากอย่างนี้วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เสียงใครโดดวะ ไม่มีอะไรนะ ไปต่อ สีเหลือง อันนี้ลงได้เหรอ ลงไม่ได้ไหมล่ะ น่าจะมีของให้เก็บนะ เออ นี่ไง มีของให้เก็บ อะไรเอ่ย น่าจะเป็นของเหมือนพวก achievement นะ เฮ้ย อันนี้ ระเบิดนะ ระเบิดปุ่มอะไรวะ ระเบิดปุ่มอะไรวะ เออ นี่ไง ได้แล้ว อยู่ได้ด้วย เอาเว้ย เอาโดดไม่ได้ ยังไงอ่ะ เอาใช้ไม่ได้ โดดมาทำไมวะ อันนี้เหรอ โดดซ้อมหมดวะ ยังไงดี วางแผนก่อน ไม่ต้องวางแผนแม่งแล้ว บูสดนี่แหละ
Who the
เหี้ย โอ้ย โดนระเบิด โดนยิงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของกูวะ อ๋อ อันนี้กด เคาน์เตอร์ TNT ใช้ไม่ได้เหรอ ปาใช้ไม่ได้ เฮ้ อึ๊บ เอ้าเชี่ยโดนเร็วไป สัตว์เฟล เฮีย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุกคนก็มีโอกาสผิดพลาดกันได้ อึ๊บ เพื่อโอเค เอ้ยเอ้ยมันขึ้นอย่างนี้เหมือนจะบอสแน่เลย อะไร เอ่ย
Who the hell is that?
L X โอ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์ได้โอ้ยจบแล้ว เคาน์เตอร์ยังไงวะ ไม่เข้าใจ น่าจะโดดอย่างนี้ รอดูดิ ไหนไหนไหนเอามึงมาไอ้นี่ไปดิ ไม่เห็นมีขึ้นเลยวะ อย่างนี้ก็ได้
Do I have to do everything around here?
อะไรวะฟังไม่ทัน ยูอา อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห เอา สองทีเอง อะไรวะ ตายแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ตัวประกัน
Thank you. You may need this.
โอ้โหเลื่อยเจ๋ง ปลดล็อก เชนซอนะครับ โอ้ damage เต็มหลอดเลยเว้ย speed หมกถึง damage วิ damage คนอ้วน แล้วใช้ยังไงอ๋อมาแทนเลย มีอะไรอีก มีอะไรให้เก็บไหมมีตกหล่นอะไรเปล่าวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Hey, did you hear about the guy who took out Cesar? <laughs> What a mess. If he was here.
อุ๊ ไอสัตว์ยิงกูเหรอ โอ้โห โคตรเจ๋ง อย่างนี้ดิ โอ้แม่งระบายความเครียดได้ดีมากไอสัตว์ โอ้โอ้
Fee fi fo fum! Here I come!
บอสอา อุ้ย อะไรวะปึ๊บ มันให้ทำอะไรวะ ยังงงอยู่เลย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ ทำไม อ่ะมันจะเลื่อนเหรอ
Fee fi fo fum! Here I come!
ดอทอาร์พีแท็ก อะไรวะงง
Who is this guy? Look out!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย เออ เอ้ย ยังไงวะอุ้ย เหี้ย เอ้ยยังไงวะตายห่า อ้าว เล่นไงวะอันนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าผมเล่นกากนะฮะไม่เคยเล่นจริงๆนะ
Fee fi fo fum! Here I come!
อ้าว แค่นี้เลย เฮ้ยมีอีก อ๋อโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไอ้สัตว์ไม่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรของมึงวะ เอ้ย ยังไงวะเนี่ยจะตายห่าแล้ว รีเกเนต อะไรอะโมโนทอป อ๋อมีให้เลือก
Sure is quiet.
อะไรเอ่ย
Who the hell is that? Who is this guy?
โอ้ยจะตายห่าเอาแล้วเนี่ย ยังไงวะ เออ ไอ้เหี้ยทำไมกูเล่นกากอย่างนี้วะ X L น็อก เอาใหม่ฮะเราก็เล่นไปเรื่อยๆ
Sure is quiet.
เฮ้ย
What the hell is that?
เออโอ้ เออมันอยู่เว้ย เอาได้อยู่ได้อยู่ อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ เห็นให้ยูตั้งนานแล้ว อะไรเนี่ย เอากระทะมาตบ โอ้โห โคตรแมน เย็ดเคโคตรโหด กระโดดเย็ด อันนี้อะไรอะ อะไร บอสเหรอ โอ้จะตายกี่รอบวะเนี่ยกู เดเจอร์ กูต้องโดดหนีใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยบล็อกไม่ได้เลยเหรอวะ ปามีดอย่างเดียวก็ได้ไอ้สัตว์ โคตรเกลียดไอ้เหี้ยอุ้ยนั่นโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ บล็อกก็ไม่ได้ เอ้ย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  อะไรวะ ยูอะไรวะ ขายา เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่จะไม่ได้ตัวอย่างนั้น เฮ้ยโอ้โหปุ่มผิดหมดละ เอ้ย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  โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ระเบิดอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ระเบิดอยู่ไหนวะ โอ้ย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 ระเบิดกูอยู่ไหนเฮีย เออกูเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอเฮียเกือบตายตาย จบแล้ว อึ๊บอึ๊บ เอ้ยกูแดกยาอยู่อย่าพึ่ง โอ้โหไอ้สัตว์ได้ อึ๊บ เอา เอ้ย โอ้ย เอาเว้ย เฮ้ย โอ้ มันต้องมีท่าบล็อกบ้างดิวะ มันต้องมีท่าบล็อกบ้างดิ อ้าว ได้แล้วเหรอ ยังว่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ย อย่าเกียนนะครับ เอ้ยอย่าเกียนครับอย่าเกียน ตัวน้อยอย่าเกียนไอตัวน้อย อุ้ย อ้าวปามี่ตายเฉยเลย เอาเว้ย น้ำมันเหรอวะ ตกรถมารับ รถ
Come on, man. Let's get the hell out of here.
ความป่ามือเถื่อนจริงๆ นะเกมนี้
That was crazy stuff you pulled there. Are you part of the rebellion?
What rebellion?
The rebellion against Magnus's new army. The new army was supposed to eliminate cartels,
ก็ เป็นเนื้อเรื่องนะครับ
but they just seem to be taking over where the cartels left off.
เดี๋ยวผม จะ
Drug smuggling, kidnapping, and now murder.
เขียน สคริปต์ไว้แล้ว กันนะครับเพราะว่ามันไม่มีซับไตเติลบอก
We stand for freedom! We will destroy the radical guerrillas and crush this plague upon our land!
It's no use. You only have a few months, General.
I have an idea.
จบ chapter 1นะครับ ก็โห13 นาที สกอร์ 12,000 achievement ปลดล็อกไปอันนึงเนาะ อ๋อมี leaderboard ด้วยเว้ย ครับก็ มีอะไรไหม ก็ไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็ถ้าชอบก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ